ก็สวัสดีครับผมพวกเรา People Human นะครับ วันนี้เรามา นั่งทำคลิปซื้อของใช้ต่างๆเข้ามาในห้องนะมาไว้ที่หอ แล้วเราไปสะดุดตากับผลิตภัณฑ์ในหลายตัวหลายๆอย่างนะที่ เอ๊ะ ราคาก็ย่อมเยานะราคาก็ดี แต่เอ๊ะทำไมชื่อมันเหมือนจะเป็นผลิตภัณฑ์เลียนแบบ วันนี้ก็ไปเจอมา ยกตัวอย่างมาสัก 7ผลิตภัณฑ์ ที่เห็นแล้วก็จะรู้สึก ว้าวชื่นชอบนิดนึง
Amazing นะครับ
ใช่ ผลิตภัณฑ์แรกคือ FG นะครับ K
นี่มันคืออะไร KFC
ใช่ น่าจะเป็น
แบรนด์น้องใหม่
ใช่อาจจะคล้ายๆแบรนด์น้องใหม่จากประเทศ
คู่แข่ง
นี่แหละ เห็นไหม
ไชน่า
ไชน่านิดหน่อย
ไชน่าอีกแล้ว
ไชน่าอีกแล้ว จีนนะฮะประเทศจีนผลิตภัณฑ์ KFG นะครับผลิตภัณฑ์ KFG
ฮ่าฮ่า KFC
FG ไม่รู้สิฮะ แต่ดูท่าคุณลุงเขาน่าจะเครียดนิดนึงนะ เขาน่าจะเป็นญาติกับคอนเซนเดอร์แต่เขาน่าจะลืมโกนหนวด นะครับผลิตภัณฑ์ต่อไป
ใช่ไหม
Google นะครับ Google มี S ด้วยมันแปลว่า Google ผู้หญิงหลายคน นะครับ Google
ทำไมเขาทำไมต้องออกเสียงตัวที
เราสามารถค้นหาอะไรได้บ้างจากที่เว็บนี้
มันจะเปิดใหม่ไหม
ที่โด่งดังเป็นอันดับ ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของโลกคือ Google มี S ด้วย S ด้วย มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ ก็เจ้าเดิมเลยมาจากประเทศที่ แผ่นดินใหญ่นะแผ่นดินใหญ่ ต่อไป
อะไร
ก็ โอ้
Starfuck เหรอ Starfuck
Fox Fox นะครับ ก็เป็นคำที่
Fuck
ไม่ค่อยอภิรมย์เท่าไหร่คือ Starfucks นะครับ
ดู รูปดิ
รูป
มันเป็นรูปอะไร
Fox เป็นรูปถั่วแดง
จริงเหรอ
ครับ Starfucks Coffee นะครับ ซึ่งคุณก็น่าจะรู้แล้ว มาจากประเทศอะไร นะฮะ เจ้าเดิมเจ้าเก่าเราครับผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับ จาก โนกลาโนกลานะครับ ไม่ใช่โนเกียนะฮะ โนกลานะฮะ KLA นะครับ โนกลานะครับ รุ่น N97 นะครับ รุ่นตัวนี้ก็น่าจะท็อปนิดหนึ่งนะฮะ ท็อปทิ้งนะครับ
เอ้ยแต่ ถ้าจำไม่ผิดนี่เหมือนจะเป็น iOS ไม่ข้างใน
ใช่ฮะ
รูปแบบ
ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น้องใหม่มาแรงตีคู่มากับ Apple ของ Steve Jobs ที่ ล่วงลับไปแล้ว นะครับ iPhone นะฮะ iPhone ได้ทำการผลิตรองเท้า ขึ้นมานะครับ
เฮ้ยนะชื่อ iPhone จริง
iPhone ได้ทำการผลิตรองเท้าขึ้นมา
ถ้าจำไม่ผิดนี่
นะครับ ก็คือ
เออก็ถูกเลยอยู่ฝั่งขวา
iPhone
เออ
นะฮะ
ถ้าไม่แต่นี้อยู่ฝั่งซ้ายวะ
ก็ ออกแบบมาเพื่อจะได้ไ
เออคนรักรองเท้าเลย
ม่ทับกันก็คือฝั่งซ้ายก็ต้องถูกกินจากทางซ้าย
เฮ้ยจริงนะ
ฝั่งขวาก็ต้องถูกกินจากทางขวานะครับ ซึ่ง
มันแปลก
เป็นมัน make sense นะครับ คือคุณจะเอา Apple ที่ถูกกินเนี่ยจากฝั่งซ้ายเนี่ยไปไว้ทางฝั่งขวามันก็อยู่ยังไงอยู่
อืม
คุณก็เลย ต้อง ปรับเปลี่ยนให้มันเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคอเกมนะครับ Polystation นะครับ เป็นเครื่องเกมที่ ว้าว สุดยอด Poly มากนะฮะ
จริงๆมันชื่อว่าอะไรนะ PlayStation เหรอ
PlayStation นะครับ เป็น Polystation Nintendo นะครับ
จริงๆ Nintendo ใช่ไหม
นะฮะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทำตีตลาดแบบเดียวกับ PlayStation ก็คือ Polystation นะครับ สำหรับคอเกมน่าจะชอบกัน น่าจะชอบกันมากเลย
เล่นไปมอจะล้มเลย
ต่อไปนะฮะ เป็น สิ่งที่พวกเราพบเจอและใช้งานก็คือ Windows นะครับ Microsoft Windows นะครับ
ยักษ์ใหญ่เลยตอนเนี้ย
ยักษ์ใหญ่นะฮะค่ายนี้มาจากประเทศ
ใช่
เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา
ใช้หน้าแก
นะครับก็คือ Windows นะครับ
พี่แกเขาสุดจริง
โอ้โห Windows นะฮะ ก็คือ การใช้งานเนี่ยผมยังไม่เคยใช้งานนะ และผมคิดว่าน่าจะไม่ใช้ด้วย นะฮะ น่าจะเละเทะพอดู อย่าไปใช้นะครับ นี่
ผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง
อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ ผม ซื้อมาใช้นะครับ ก็คือ อ่านว่าอะไร
ฟี
ฟีฟ่านี่ถ้าอ่านจุดนี้นะครับ
ฟีฟา
จะนับเป็นฟีฟ่านะครับที่ก็คือเกมหนึ่งเกมเราใช้งานได้นะฮะใช้งานจริงนะฮะ แต่อย่าไปเดินแถวห้างนะครับ อย่าใส่ไปเดินห้างนะ
โคตรลาบเลยว่ะ
เขามองตากันมันเลยทีเดียวนะครับ อย่าใส่เดินห้างนะฮะแนะนำนะฮะ
ฟีฟ่า
ในการใช้งานนั้นใช้ได้ดีครับใช้ได้ดี ใช้ในพื้นที่ของเราก็พอนะฮะ อย่าไปใช้ที่อื่นเขาอายเขา นะครับ แนะนำนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของแท้นะครับ นะฮะเพื่อ ตอบสนองสิ่งเราต้องการได้อย่างเต็มที่นะครับ ของเทียมก็ งบไม่ถึงก็ใช้ไปเถอะไม่เป็นไรนะ นี่ใช้ได้ใช้ได้ ฟีฟ่านะฮะฟีฟ่านะครับใช้ได้นะครับ
ฟ้า จริงอ่ะอะไรอันนี้จริงของจริงชื่ออะไรนะ
ตัวจริงก็คือฟิล่านะครับคือฟิล่า
ฟีฟ่า มันเพี้ยนไปเยอะนะ
เพี้ยนไปมากเลยไก่โขเลยทีเดียว แล้วผมเราก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ ของจริงนะครับ แบรนด์แท้นะครับ ใช้งานนะครับ แบรนด์ไหนอยากเข้านะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม